สิ่งที่ผมนะครับสิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือตัวนี้นี่ตากล้องมาดูเลยนี่ นี่นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เหล็กมันจะบางกว่ารถปกติทั่วไปว้าวสวยใช่ไหมครับเพื่อน
หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
ๆงูก้นขบนะครับ
ว้าว
จะเป็นงูเห่าไทยเจ้างูลายสาบคอแดงนี่มีพิษรุนแรงเรารู้จักชนิดงูมันก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะผมก็จะนำเจ้างูปีกแก้วนี่ไปปล่อยมันแข็งแรงมากๆนะครับ ผมจะปล่อยมันกลับเข้าสู่ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนะครับนี่คืองูปิงตัวแรก
และนี่ก็คือเจ้างูสายม่านพระอินทร์นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเอกในรายการเปิดสมองส่องโลกกว้างอีกแล้วนะครับวันนี้เอกอยู่กับนี่ครับคุณผู้ชมนี่นี่ก็คือรถเข็นนะครับรถเข็นที่สั่งมาจากแอปขายของแอปหนึ่งนะครับผมอ่านี่ ก็ตัวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าได้มาในราคาเฉพาะตัว รถเข็นนี่ได้มา หนึ่งพัน เท่าไหร่นะครับพี่มิ้น หนึ่งพัน
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ตัวรถเข็นนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับแล้วผมก็ซื้อไอ้ตัวนี้มาด้วยอ่า ตัวนี้ก็คือบุ้งกีนะครับซื้อมา ตัวแบบตัวทึบสองอันตัวเป็นตะแกรงสองอันนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วชุดนี้เท่าไหร่พี่มิ้น
พันสี่สามสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับว่ารถเข็นในราคาถูกๆอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างนะมันจะราคา สองพัน กว่าบาทแต่ตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวหนานะครับสำหรับตัวเนี้ยก็เดี๋ยวมารีวิวว่าพันกว่าบาทเนี่ยพันพันติ๊กติสักพันเดียวนั่นแหละพันเศษนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหนาพอที่จะทำให้เราใช้งานได้ไหมครับ มาเลยมาดูเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ นี่อันนี้เป็นเห็นไหมนี่ นี่มาดูเนี่ยอันนี้เพิ่งซื้อมาเลยเห็นไหม นี่เพิ่งลงมาเลยนะครับดูใช่ก็ เดี๋ยวดูเลย นี่เป็นบุ้งกีนะครับนี้สองอัน นี้สองอัน นี่เดี๋ยวมาดูนี่นะครับสำหรับตัวรถ ถามว่ากระบะนะครับ กระบะนี่ก็ ไม่ได้หนามากนะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ได้บางนะครับอ่าไม่ได้หนาไม่ได้บางนะครับสามารถใช้งานได้นะครับ ขนดินขนทรายขนหินนะครับแล้ว สิ่งที่ผมนะครับสิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือตัวนี้นี่ตากล้องมาดูเลยนี่ นี่นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เหล็กมันจะบางกว่ารถปกติทั่วไปสักนิดนึงแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่ว่าคือตัวเชื่อมจุดตรงนี้นะครับนี่ อ่าตัวนี้ถือว่ายังมีฐานเหล็กนะครับอ่าเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็งอมาเชื่อมกับตรงนี้ก็คือพอน่าจะพอรับน้ำหนักได้สมกับราคานะครับอ่าไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเชื่อมลงมาเลยตัวเดียวติดลงมาเลยอย่างเงี้ยอันนั้นจะจะไม่แข็งแรงตัวนี้ก็ยังมีเห็นไหมครับนี่มีเชื่อมเป็นตัวนี้แหละนะครับนี่ตัวเชื่อมที่ว่าพอมีแถบเหล็ก เชื่อมมาติดมาแล้วก็ล็อกตัวนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับถึงจะไม่ได้หนามากก็โอเคอยู่ อ่า ก็ ตัวรถมีน้ำหนัก ไม่หนักมากนะครับ ถือว่าเบาแรง เบาแรงในการเข็นเลย นะนี่ เบาแรง เห็นไหม ได้ ทำได้โอเค ทำโอเคนะครับนี่ถือว่า ถามว่า ด้วยราคาที่ตัวนี้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทนิดหน่อยนะ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามสิบ
หนึ่งพันเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วก็บวกอีกนิดหน่อย ก็ถือว่าตัวนี้น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับราคาไม่สูงสำหรับคนที่ เอ่อไม่ได้ใช้งานหนักนะครับจริงๆแล้วถามว่าเราใช้งานเอาไปใช้งานหนักไหมเวลาเราเอ่อ ใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็ใส่ดินใส่หินใส่ทรายนะแค่พอเต็มนะครับก็จะสามารถใช้งานได้ปกติอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับอย่าไปใส่เกินพิกัดของมันนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้มานะครับต้องดูตัวเก่าของผม นี่ตัวเก่าของผมนะครับ ก็เป็นรุ่นตัว ถ้าจับดูแล้วก็ หนากว่ากันไม่มากสักประมาณสักมิลสองมิลนะครับแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าผมใช้ขนดินนะครับเกินพิกัดไปหน่อยเนี่ยดูเห็นไหมครับเนี่ย ขาดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่า ขาดหมดแล้ว นี่ จริงๆใช้งานนะครับก็ต้องใช้งานให้สมกับที่มันเป็นรถเข็นนะครับอย่างตัวเนี้ยที่เหตุผลที่ผมที่มันพังลงนะครับแล้วก็ผมจำเป็นต้องซื้อตัวใหม่มาก็เนื่องจากว่าผมขนดินนะครับเวลาที่ผม ใส่ดินเนี่ยผมไม่ได้ใส่แค่พอดีผมใส่พูนเหมือนขนหนึ่งรถเนี่ยเหมือนได้สองรถเวลาที่ผมขนนะครับคือผมมักจะบ้าพลัง ก็รถมันก็ไม่ได้บ้าพลังเหมือนผมเพราะฉะนั้นก็ใช้งานนะครับให้อพอดีนะครับผมคิดว่าตัวนี้ นี้ไม่เอาแล้วไปเลย อ่านะครับ สำหรับตัวนี้ผมคิดว่าด้วยความที่ล้อมันนะเป็นล้อใหม่ด้วยเข็นง่ายครับแล้วตัวรถมีน้ำหนักเบา นะครับความแข็งแรงก็ต้องจัดว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับถึงกับต้องลองต้องลองใช้งานแต่คิดว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับการใช้งานนั้นก็คือใส่ของนะครับหินดินทรายให้พอดีมันก็จะเป็นรถขนดินคันหนึ่งที่สามารถนะครับขนหินขนทรายได้ดีเลยทีเดียวนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดครับในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็มีบุ้งกีมาสองตัวนะครับนี่ บุ้งกีสอง สองตัวทั้งหมดสี่อันนะครับผมสั่งแบบตะแกรงมาสองแล้วก็แบบทึบสองนะครับ ก็จะมาขนหินนะครับขนทรายใส่ นี่รวมหมดนี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย
สามสิบบาท
สามสิบ บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเราไปซื้อที่ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นตัวหนาอย่างที่ผมเคยใช้ตัวนั้นเลยมันหนาขึ้นมาก็อีกสักนิดเดียวไม่ได้หนามากนะครับก็ สองพัน กว่าบาท ถือว่าประหยัดไปได้ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้งานให้มันอพอดีกับตัวรถนะครับน้ำหนักที่ดีก็จะเป็นรถเข็นที่ใช้งานได้นะครับตัวนี้แนะนำว่าซื้อใช้ได้ครับเพื่อนๆ สำหรับการรีวิวนะครับรถเข็นก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เพื่อนๆก็ต้องไปตัดสินใจกันเอานะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับรับได้ไหมในราคานี้นะครับ ถ้าเพิ่มถ้าอยากได้หนาก็ต้องไปตัวหนา สองพัน กว่าบาทนะครับแต่ตัวนี้ถามว่าบางไหมไม่ได้บางนะครับ มันก็บางแต่ว่ามันไม่ได้บางจนแบบโอ้โหเป็นสังกะสีน่าเกลียดอะไรมันบางเป็นแผ่นเหล็กเนี่ยแหละครับก็ความแข็งแรงก็ในระดับกลางๆนะครับ ตัดสินใจเอานะครับคุณผู้ชมว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับแต่สำหรับผมซื้อมาแล้วผมคิดว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับการใช้งานสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวเจ้ารถเข็น คันใหม่ของผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำสินค้า อะไรมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างนะครับได้จัดทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกันอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ